ฮะ
เขาก็เก่งครับ
เขาเก่งเหมือนกันฮะ อ่าก็ยอมรับนะ โอเค ยอมรับความพ่ายแพ้
เป็นยังเป็นเนี่ยดีแล้วดีแล้วยังไม่ต้องสนใจ ไม่
เออ โอเคอ่ะอ่ะมาแล้ว
มันยังไปเลยอ่ะ มันก็ฝืนอยู่เลยมันฝืนบ่ไหวมันโอ้
พยายาม โชคดีครับ แต่จริงๆแต่ว่าแรก
ยังมันสั่นเลย
ไปปลาย ห้อยห้อยน้อยแต่ว่า ฉะนั้นแล้ว ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบสาม
เราโดนอาวุธเจ็บหรือว่าเราหมด
โดนครับ
จุกเลยฮะจุก
โดนทุกอย่างเลยครับมันก็สะสมครับ
โอเคก็ยอมรับโอเคนะ
ครับยอมรับว่าแพ้ครับแพ้
โอเคโอเค
พูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศเหรอน้องที่เชียร์น้องวันนี้ครับ
ขอโทษทีครับ ผมเต็มที่แล้วครับมันได้แค่นี้จริงครับ
เราชนะมากี่ไฟต์ครับเราจะมาแพ้วันนี้
สิบสามไฟ
สิบสามไฟต์สุดวันนี้นะครับผม
ก็สถิติของโชคดีครับสิบสามไฟต์
ไฟต์ที่สิบสี่เรียบร้อยเลยครับผม เสียดายไม่ได้แชมป์
เป็นเป็นไงบ้างโชคดีเรื่องน้ำหนักน้องร้อยสิบห้า
ทบทวนใหม่ครับ
เราไปทบทวนใหม่ครับ
ทบทวนใหม่ นี่กำลัง
พิกัดนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับผม ไม่คุ้มมากเลยครับผม
ไม่ไม่
พิกัดนี้เหมือนอย่างที่พี่บอกได้ไหมพี่ พิกัดร้อยเท่าไหร่พี่ที่พี่บอกเมื่อกี้
เดี๋ยวก็ก็น่าจะลงมา
อ๋อใหญ่ร้อยสิบห้าปล่อยๆนะครับผม
เต็มสักเท่าไหร่
อ๋อยังไม่เต็มเวทนะ
ครับเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเราแรงมาทางเรือก็มีส่วนเต็มที่ครับ
คิดคิดว่าไฟต่อไปควรจะน้ำหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้นะครับรอสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูเจ้าดินเนื้อทองครับ
ดินเนื้อทองรับบัญชีสามแสนนะครับรอ
เนื้อทองนี่น่าจะรับรับอัดฉีดอยู่นะครับ
สามแสน
ก็เป็นกำลังใจให้โชคดีนะครับ
โอเคครับโชคดีสู้ๆต่อนะน้องชายครับผมก็หยุดส